ตอนนี้เฮากำลังปรับให้หน้ากันอยู่นะครับเด้อพี่น้อง มาเป็นกันแท้ครับกันแท้ตอนบ่ได้ปรับครับ อันนี้ก็ รถไถครับรถไถที่เพิ่นไถให้เนาะนี่ครับ เอารถไถมาปรับนาปรับคันแท้ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปรับ คันนาใหม่ทำยังไงนะครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับอันนี้คือว่ารถไถเพิ่น ดันให้แล้วนะครับ รถไถเพิ่นดันให้แล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ย่างยากบ่เสมอกันครับ แต่ หน้าที่ของเฮาต่อไปก็คือว่า ต้องมาเอาจอบ ปรับให้มันเสมอกันครับ อันนั้น คนงานอาวุโสนะครับกำลังเฮ็ดอยู่ เฮาไปเบิ่งกัน ว่า เพิ่นปรับแบบใด การปรับคันแท้นาครับพี่น้อง อ้าว ตามกันไปดู เลย นะครับ เฮ็ดยากบ่
โอ้
ยากคักกันบ่
ฮักรถไถก็เฮ็ดบ่แล้วรอคนได้แล้วนะ
เออ นี่นะครับวิธีปรับคันนาแบบ โบราณแม่นบ่
เนี่ยเบิ่งหมู่น่ะใช่
เออเออ
ใช่
อืม
หลุมลงไปเป็นเมตรพอละ
เออ
กวนลงมาใส่อีกคุณแล้วเนี่ย
เออ ส่งไปเจ้าของเขาเบิ่งดูติ
เออส่งไปเจ้าของก็เบิ่งเนาะ
มันยากบ่ติ
เพราะว่ามันยากก็ไม่ง่ายไม่ให้เราเอง
อืม <laughs> อ่านี่อันนี้เบิ่งทั้งพี่ว่ะเด้อ
เนี่ย
ทั้งพี่ปรับแล้วแล้ว
พี่ปรับแล้วแต่บ่ได้อัดเดียวเห็นไหม
เออ ปรับแล้วแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ สวยงาม
รถสามล้อมอไซค์ก็จะแล่นได้
เออ สวยงามสวยงามนะครับปรับแล้วก็จะเป็นจังซี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เรา ปรับคันนาช่วงบ่ายนะครับเรามาดูว่าเราทำได้ ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ก็ ไม่ใหญ่มากก็เท่าประมาณรถ ซาเล้งวิ่งได้นะครับตรงนี้ ดูแล้วก็สวยงามนะครับ ตอนนี้เราปรับไวเกินไปนะครับดินมันจะนิ่ม พอดินมันนิ่มรถไถก็จะ ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็บรรยากาศ อยู่ ท้องไร่ท้องนานะครับก็จะประมาณนี้หลังจากที่เก็บเกี่ยว เสร็จนะครับ ถ้าใครทำอะไรหรือว่ามีอะไรก็จะทำตอนนี้ปรับ นาหรือว่าจะไถจะทำอะไรก็ทำหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้วแล้วก็ดูดินนะครับให้ ว่ารถไถจะลงได้ไหมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ปรับมาได้ ยาวพอสมควรนะครับวันนี้ไม่เสร็จครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ ปรับกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่คือปรับเสร็จแล้วถึงตรงนี้นะครับปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือ เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับมันก็จะประมาณนี้ เดินยากมากนะครับ นี่นะครับคือยังไม่ได้ทำ นี่ เดินต้องระวังนะครับ อันนี้เขาก็จะ รถไถเขาก็จะ ดันไว้ให้เราประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องทำนะครับ โน่นนะครับยาวไปถึงโน่นเลยนะครับยาวอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า หลังจากที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ